สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ มาแล้วนะครับ จัดใหญ่ใส่ไม่ยั้งลืมใส่แมส
ใส่ไปเถอะสองทุ่มตรงนะจ๊ะเห็นไหมเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีลืมใส่ก็ต้องใส่นะอ่ะใครดูอยู่อย่าลืมนะทางโซเชียลมีเดียก็เป็นช่องทาง YouTube TNN Online กด Subscribe กดกระดิ่งติดดาวกันไว้ด้วยแหละถ้าเป็นทางเพจ Facebook อย่าลืมทำท่าพร้อมกันด้วยทาง TNN Live TNN L I V
L I V E อ้าววันนี้มีหลายประเด็น
E อีกหน่อยเราก็ไม่ต้องใส่แล้วดิวัคซีนจะมาแล้ว
วัคซีนจะมาแล้วแล้วก็เขาก็ผ่อนคลายในหลาย
อ่า
ๆ เรื่อง
อ่า
อ่าร้านเหล้าเงี้ยก็จะได้กินที่ร้านแล้ว แต่ถึงห้าทุ่มนะเธอเงี้ยแต่ห้ามเต้น
ไม่เต้นเหรอ
ไปกินได้แต่ห้ามเต้นแสดงดนตรงดนตรีอะได้
อ้าวทำไมอ่ะ มันต้องเต้นได้ดิเอาแล้วห้ามเต้นใช่ไหม
แต่ห้ามเต้นแต่ในแต่แต่ละพื้นที่เนี่ยก็ต้องเป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ว่า
อ๋อรอรอผู้ว่าใช่ไหม
ว่าผู้ว่าท่านจะว่ายังไง ถ้าผู้ว่าไม่ให้ก็ไม่ให้นะเธอ
ก็ต้องก็ต้องรอต้องรอเพราะว่าเพราะว่าตัวของประกาศวันนี้จริงๆแล้วอ่ะประกาศอยู่ในสบคที่ประชุมใหญ่แต่ว่าสุดท้ายพรุ่งนี้ถ้าจะไปรอในอำนาจแต่ละพื้นที่ต้องที่ประชุมครม.ก่อน
อืม ฮะ อืม
ครม.อนุมัติในหลักการปุ๊บเอาล่ะก็เป็นอำนาจของผู้ว่าในแต่ละพื้นที่
ครับ ใช่
ว่าผู้ว่าเนี่ยให้ไหม
อืม
แล้วแต่ละพื้นที่ให้แค่ไหนยังไงแน่นอนสีแดงเข้มสุดหนึ่งจังหวัดสมุทรสาครไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าพื้นที่อื่นเนี่ยแล้วแต่ดุลพินิจของผู้ว่า
ถูกต้อง ฮะ ครับ ส่วนการประกาศพรกฉุกเฉินอันนี้ชิวๆไปจนถึง
จ้ะ
สามสิบเอ็ด มีนาคม เป็นการขยับนะฮะเป็นครั้งที่สิบแล้ว
จ้ะ อืม
อันนี้อ่ะเราก็เข้าพอเข้าใจแหละ
เข้าใจได้เธอเพราะว่ายังไงมันก็ต้องใช้ในระหว่างที่มันมีโรคระบาดอ่ะถ้าไม่ใช้มันบริหารจัดการยากเขาก็มีเหตุผลในการประกาศนะคะซึ่งหลายๆคนก็มีความเข้าใจได้แล้วก็เข้าใจด้วยได้ด้วยเช่นกันค่ะและแน่นอนเมื่อเราประกาศในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในแต่ละพื้นที่เดี๋ยวไปว่ากันนะถ้าเกิดว่าเป็นร้านอาหารกินถึงห้าทุ่มแบบที่คุณเคนโดบอกดื่มได้ถึงห้าทุ่มนะจ๊ะผับบาร์คาราโอเกะฉันก็เชื่อว่าเขาให้เปิดได้ถึงประมาณนั้นแหละห้าทุ่มเที่ยงคืน
อืม ครับ อืม อืม ร้านอาหารที่เปิดอยู่เนี่ยนะฮะ ก็สามารถขายเหล้าเบียร์ได้
อืม
นั่งทานกันแบบไปจนถึงสักห้าทุ่มอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดมีการขายเหล้าเบียร์เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าคนไทยกับการแบบกินอาหารแล้วก็มีเหล้าเบียร์เนี่ย
อ่าอ่า
มันเป็นของคู่กัน แล้วมันทำให้ร้านเนี่ยมียอดขาย
อ่า ใช่
แล้วถ้าคนดื่มเหล้าดื่มเบียร์เนี่ยมันมันนั่งนาน
อ่า
มันนั่งแช่มันก็สั่งอาหารสั่งกับแกล้มเรื่อยๆร้านก็อยู่ได้มียอดขายมากขึ้น
อืมอืม
คือรัฐบาลเองก็จะมองถึงแบบแบบผู้ประกอบการ
ค่ะ อ่าอ่า
คือมองคู่ขนานกันไปอะโควิดก็ต้องช่วยผู้ประกอบการก็ต้องช่วยโควิดก็ต้องแบบทำให้มันแบบเสถียรมากที่สุดอะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งตอนนี้พูดถึงเรื่องของอวัคซีนเนี่ยนะฮะ
จ้า
คำถามคือเราเคยรายงานจริงป่ะผู้ผู้ผู้นำประเทศหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็จะยืดอก
อืมอืมอืม ใช่ ให้
ยืดอก
ยืดอกยืดอก
ยืดอกว่าฉันจะเป็นคนโดนฉีดคนแรกในประเทศเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมั่นใจ
มันก็ต้องอยู่แล้ว อืม
วันนี้ก็มีข่าวออกมานะครับ ก็ต้องชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะว่าฉันนี่แหละ ฉันนี่แหละจะเป็นคนโดนฉีดคนแรก
เย้
อื
ก็แน่นอนค่ะยังไงผู้นำประเทศต้องฉีดก่อนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าวัคซีนจากบริษัทชิโนแวคประเทศจีนล็อตแรก สองแสน โดสจะมาถึงเมืองไทยมีกำหนดชัดเจนแล้วนะก่อนหน้านั้นก็จะมีแบบปลายเดือนกุมภาต้นมีนาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกวันแต่งานเนี่ยถึงแน่นอน
ฮะ อ่า
ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นเรื่องที่น่ายินดีนายกจะเข้าร่วมพิธีรับวัคซีนด้วยและเพื่อให้เกิดความมั่นใจ ฉันเนี่ยแหละจะถลกแขนให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ฉีดจึกฉีดจึก
นี่ สงสัยสื่อคงจะไลฟ์สดกันมันเลยนะวันนั้นน่ะ
โอ้ยก็ต้องไลฟ์เธอเพราะว่า
สื่อต่างประเทศคงต้องมาทำข่าวด้วย
ใช่
อ่ะฟังเสียงท่านหน่อยฮะ
ค่ะ
ก็ผมฉีดได้ผมก็ฉีด ก็ไปดูดูว่ามันวัคซีนอะไรประเภทไหนผมก็พร้อมฉีดอ่ะ ใครจะฉีดกับผมอ่ะ จะฉีดไหม ฉีดหรือเปล่าล่ะก็ไม่อีก
เห็นไหม
โอ้ท่านนายกแบบทำให้คนไทยเนี่ยนะฮะมีความมั่นอกมั่นใจเพราะข่าวเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยอู้มันมีหลากหลายเยอะแยะมากมายมันก็ทำให้พี่น้องประชาชนรู้สึกแบบเขวๆว่ามันเอ๊ะมันปลอดภัยหรือเปล่าอ่ะท่านท่านนายกฉีดขนาดนี้ทุกคนครับเข้าสู่ระบบการฉีด
ห้า ถูกถูก ห้า เอาไง ได้ไปต่อคิวตามลำดับนะจ๊ะและแน่นอน
อืม
สองแสน โดสแรกอ่ะก็ต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เป็นกลุ่มเสี่ยงกับคนกลุ่มเสี่ยงสูงสุดนะถ้าเป็นไปตามเดิมคือเขาต้องมีการพิจารณากันแหละให้คณะกรรมการที่รับผิดชอบพิจารณาโดยที่แม้กระทั่งนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลยังบอกเลยว่าจะไม่เข้าไปแทรกแซงแต่เพื่อความมั่นใจและในฐานะแบบหมอหนูอ่ะ
ครับ อืม ฮะ ฮะ ครับ
หมอใหญ่อ่ะก็ต้องแบบฉีดก็เลยยกมือเป็นคนที่สองว่าเดี๋ยวจะถลกแขนให้ฉีดเช่นกันอืมและงานนี้ค่ะก็เลยมีคนถามว่าอ้าวนักข่าวก็ถามว่าวัคซีนจากซิโนแวคเออซีเออซิโนแวคเนี่ยเข็มแรกจะไปฉีดกับใครในประเทศคุณอนุทินบอกท่านนายกท่านนายกฉีดก่อนเป็นคนแรก
อืม ฮะ ฮะ ครับ
แล้วเพื่อความมั่นใจนะเรียกว่าท่านเองเนี่ยคำแนะนำของวัคซีนควรจะฉีดในผู้ที่มีอายุไม่เกินหกสิบแต่ท่านยืนยันว่าท่านจะฉีดเพื่อให้ประชาชนนั้นมั่นใจในความปลอดภัยเอาซิ
คือก็ต้องท่านจริงๆแหละเป็นคนอื่นไม่ได้เลยต้องเป็นท่านนายกรัฐมนตรีตามตามมาก็คงคุณอนุทินนี่แหละ
จริง ฮะ ผมฉีดต่อลูกพี่ผม
คือตอนแรกคุณอนุทินจะฉีดก่อนจำได้ไหมคุณอนุทินออกมาพูดก่อนเพื่อนเลยว่าผมได้เป็นคนฉีด
จำได้จำได้ อืม
แต่งานนี้ท่านนายกนะฮะ จะเรียกว่าปาดหน้าเค้กก็คงไม่ใช่คือมันเป็นหน้าที่ของผู้นำประเทศผู้นำสูงสุดประเทศก็คือนายกรัฐมนตรีและวัคซีน
ใช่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  คือมันต้องแสดงความมั่นใจอ่ะ
ใช่วัคซีนเนี่ยนานาอารยประเทศนะครับที่เขาได้วัคซีนเนี่ยส่วนมากที่เป็นข่าวที่เราอ่านกันเนี่ยก็นายกทั้งนั้นที่ฉีดก่อนนะผู้นำประเทศทั้งนั้นนะที่ฉีดก่อนนะจริงป่ะ
อืม อืม อ่า อ่า ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นการแสดงความกล้าหาญมากเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีอายุเกินหกสิบอยู่แล้วคือพอเกษียณจากตำแหน่งผบ.ทบ.ท่านก็มารับตำแหน่ง
ฮะ
นายกรัฐมนตรีเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็แน่นอนท่านอยู่มาหลายปีแล้วหลายวาระต่อเนื่องก็ท่านเกินเกินไปเยอะแล้วแหละแต่ตัวท่านเองเนี่ยท่านก็ยืนยันว่าเอ้ยฉันจะฉีดเดี๋ยวจะฉีดให้ดูเพื่อความมั่นใจ
อืม ฮะ โอ้แต่ แต่ดูตรงนี้แล้วรู้เลยว่าท่านผอมลงนะ
ผมลงผมลง
คือพุงเพิงอะไม่มีแล้วเห็นป่ะ
คิดว่างานน่าจะหนักอภิปรายข้ามวันข้ามคืนก็หนักอยู่
โอ้โหอ่ะ กินกินได้หรือเปล่าคุณ
เออก็
กินได้นอนหลับหรือเปล่าอ่ะ
เรียบร้อยแล้วเขาไว้วางใจกันสดแล้วเสร็จเรียบร้อยจะมากินได้กินไม่ได้เลยล่ะ
ก็ ไม่วันที่อภิปรายอ่ะ
ก็ช่วงนั้นก็จะอาจจะต้องแบบทำงานหนักไงมันต้องฟังตลอดเวลาเธอ
เออ นั่นฮะอ่ะแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี
อืม จ้ะ
มั้ง
เปลี่ยนแว่นใหม่แล้วด้วยอ่ะดีสิคะแนนอาจจะขาดลอยขนาดนั้น
<laughs> ฮะ แต่โซเชียลก็ยังไม่หยุดไม่เลิกนะฮะอ้าวไม่เป็นไรเราโฟกัสกันที่เรื่องของวัคซีนพอไอ้เรื่องดราม่าการเมืองการเมืองเนี่ยพับไว้ก่อน
เออ จ้า อ่า
เอาเอารอดก่อนฉันต้องรอดประเทศต้องรอดเราต้องปลอดภัยจากโควิด
อ่า ถูก
สิบเก้า
ว่ากันทีละเรื่องนะจ๊ะ
ฮะอย่ามาปนกัน
จ้ามาที่กลุ่ม High End กลุ่มแรกที่ตอนนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วเขาเขามี State Quarantine Alternative Quarantine และล่าสุดเรามี Villa Quarantine
อันนี้ต้องเสียตังค์เองนะครับไม่ได้อยู่ในงบประมาณของรัฐบาลนะพวกแกพวกแกกรุณาเสพข่าวกันด้วยสตินิดนึงนะ
เสียเสีย ถูก
บางคนบอกอุ้ยอะไรอ่ะทำไมพวกนี้ได้เข้าไปพักแบบหรูหราไฮโซแบบเนี้ยเลือกปฏิบัติหรือเปล่าก็เขาเสียตังค์อ่ะเข้าใจป่ะ
อ๋อ เขาเลือกด้วยเขาเลือกที่จะมาประเทศเราจริงๆแล้วเขาเป็นกลุ่มที่
อืม
นอกจากจะอาจจะอยากเที่ยวหรือไม่เที่ยวไม่รู้แต่เขาอยากจะห่างจากประเทศเขาซึ่งประเทศเขาอ่ะมีโควิดระบาดหนักกว่าบ้านเราเขาก็ลงนามมาว่าเขาจะมาและถ้าเขาลงนามมาเนี่ยเขาเป็นล็อตที่เขาจ่ายแพงมาก
ฮะ ครับ อ่า อืม
จ่ายแพงโดยที่หนึ่งค่าเข้าค่าเครื่องบินนู่นนี่นั่นยังไม่พอค่า
ครับ
villa quarantine สิบสี่วันในพื้นที่จำกัดเนี่ย
เดี๋ยวนะ นี่ต่างชาติใช่ไหม
น่าจะต่างชาติ
ไม่ใช่คนไทยใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต่างชาติต่างชาตินี่ไง
เออ
น่าจะแบบมาจากสนามบินที่อินโดนีเซียแล้วก็มาถึงภูเก็ตนี่ไง
ห้าสิบเก้าคน
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเป็นอาหรับขาวฉันว่าเออที่ที่แสดงที่แสดงเขาเรียกเจตจำนงจะมาตั้งแต่แรกอะนะแต่มาจากหลากหลายชาติมากนะคะ
ครับ อืม ฮะ คือแบบนี้คือทำได้คือตอนนี้โรงแรมหรูขนาดไหนก็ตามเนี่ยอยากจะ
อืม ใช
เปลี่ยน่ตัวเองเป็น state quarantine เป็น villa quarantine
ใช่ อืม
หรือเป็นสถานที่กักตัว สิบสี่ วันทำได้เพราะว่ามันมีการประกาศของสบคเนี่ยเห็นชอบในการรับนักท่องเที่ยวในสถานกักกันหรือว่าเข้าพักในสถานที่เอกเทศเนี่ยสามารถทำได้ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน
ใช่ แต่อันนี้ฉันสนับสนุนนะเพราะว่า
อืม
เอาจริงๆเราพูดกันตรงๆนะพูดกันแบบแบบไม่ไม่ไม่ต้องกังวลกันนะลูกเพจคุณผู้ชม สังเกตไหมถ้าเข้ามาแบบถูกต้องเงี้ยไม่ค่อยเจอหรือเจอน้อยก็ก็ก็เช็คเลยว่าเจออยู่ในนั้นแต่ไอ้ที่เรามีปัญหาทุกวันนี้มันข้ามมาโดยไม่บอกเรา
อืม อ่า ใช่ อืม
เออเพราะฉะนั้นก็เอาก็ถือว่าเขามาทำให้โรงแรมหลายโรงแรมซึ่งมันก็ห่อเหี่ยวไปพักใหญ่ๆภูเก็ตหลายพื้นที่อ่ะ
อันนี้ก็ให้อยู่ได้
เออ
เพื่อเป็นโมเดลต้นแบบให้กับสถานที่อื่นๆด้วย
อ่า
นะฮะ
อ่าศรีพันวาเขาก็ได้ไปล็อตนี้เดี๋ยวมีมาอีกแกเชื่อฉัน
ครับ อืม
มีมหาเศรษฐีทั่วโลกอยากมาเมืองไทยจะตาย
ก็เราสามารถควบคุมโควิดได้ดี
ใช
เมืองไทย่ก็สวยอาหารการกินก็ดี ทุกอย่างดีหมดเลย
บางคนก็มาเจ็ตส่วนตัวด้วยนะแกแค่ค่าเจ็ตก็เป็นล้านแล้วอ่ะ
ใช่ เนาะอ่ะสนับสนุนนะ
เออ อ่ะ
ส่วนอีกอันหนึ่งที่ฉันไม่สนับสนุนเลยอ่ะ ฉันก็ไม่เข้าใจว่าผู้ประกอบการเลวๆแบบเนี้ย
อ่า
สามารถที่จะหากินกับความศรัทธากับการทำบุญของมนุษย์ ซึ่งเราเคยพูดถึงเรื่องสังฆทาน
อ่าอ่า สังฆทาน
ถังสังฆทานจำได้ไหม
จำได้
ว่ามันโปะแต่ข้างบน
แก
ข้างล่างไม่มีหาอะไรเลยขออภัย
ล่าสุดฉันโทรไปหาแม่ฉันมาแม่นัน
เออ
แม่ฉันเรียกไอ้พวกนี้ว่าเปรตแล้วแล้วก็แล้วบุญบาปแกโทรไปแม่นันนั่งแพ็คสังฆทานอยู่พอดีเลยหรือสังฆทานนึกออกไหมที่วัดเสมียนกำลังลื้อลื้อลื้อแล้วก็แบบแล้วก็อย่างเนี่ยดูสิไอ้กระป๋องไอ้กระป๋องเหมือนน้ำแก้ควยอ่ะ
โอ้ เออเออเออ เออ เออเออเออ
ที่มันแบบมาแล้วสวยๆกล่องใหญ่ๆอ่ะ
เออ
แม่นันเปิดออกมามีซองเดียว
มีซองเดียว
อันแม่นันบอกอยากจะไปด่าไอ้ร้านจริงก็เลยเล่าให้ฟังเรื่องนี้ว่าดูดิพระทางใต้บ่นเลยนะ
คือเป็นผ้าไตรจีวร
อ่า
เอามาแบบรวมแบบ mix กันอะของเก่าของใหม่
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย
รวมมั่วกันไปหมด แล้วเอาแบบสัญลักษณ์ที่น่าเชื่อถือมากก็คือรูปของพุทธเจ้า
อืม
เพื่อให้ทุกคนซื้อ
เนี่ยเนี่ยดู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 
แต่แกะออกมาปุ๊บเนี่ยแกดูภาพภาพเก่าภาพเก่าแบบ
นี่คือ เยินมากนะนะ
ไม่ไม่รู้เอาเอามาจากไหนด้วยผ้าไตรจีวรเก่าอะคุณเอามาจากไหน
เออ ไม่รู้นี่ดูข้างในดูข้างในเห็นไหมดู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 บะดูสบงใช่ไหมเธอตรงนั้นเนี่ยนั่นเนี่ยเก่าเยินไม่ใช่เห็นไหม
หรือเอามา reuse เงี้ย เออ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 
โอ้ยบุญบาปนะคนพวกเนี้ยแล้วพระท่านแบบท่านบ่นเลยนะเสียงแบบเป็นพระทางใต้เอาฟังฟังเสียงท่านหน่อยนิดนึง
ทำได้ยังไง ครับ ฮะ
เนี่ยลักษณะอย่างนี้ก็คือเขาจะไปซื้อตามวัดส่วนมากนะซื้อตามวัดต่างๆผืน ห้าสิบบาทผืนละร้อยแล้วก็มา มาซักแล้วก็พับ อ่า อ่าแล้วก็เย็บห่อห่ออย่างดีใส่กลาอย่างดีเราก็นึกว่าผ้าใหม่ เนี่ยพระคุณเจ้าก็ดีช่วยบอกญาติโยมด้วย ว่าเวลาไปซื้อผ้าไตรจีวรนี่ดูดีๆหน่อย อย่าคิดว่าเออหนาๆแล้วใช้ได้เนี่ย แต่ละผืนดูแต่ละผืนนะขอฝากไว้ด้วย ขอฝากพระคุณเจ้าด้วยช่วยบอกแนะนำญาติโยมเวลาซื้อผ้าไตรจีวร เจอผ้ากฐินผสมสีกันมาเป็นผ้ากรองกฐินซึ่งเท่าแก่เขาไปซื้อร้านเขาไม่รู้แหละ แต่เจ้าของร้านเนี่ยมันต้องรู้เลยว่าขายของให้แก่ใครไปเขาพาไปทำอะไร นี่ประคตเอวประคตเอวก็หมองแหมงคิดว่านี่นะ อ่าคือหมองแหมงเนี่ย นะ อ่าเพราะนั้นฝากญาติโยมด้วยเลือกซื้อของมาถวายพระให้ได้บุญไม่ใช่พามาถวายแล้วพระเช่งตามหลังอยู่อีกเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่าเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่าดูได้เลยหลายสีมีสีแดงสีแสดสีเหลืองสีกรัก นะ พระคุณเจ้าบางทีไม่ได้ว่าเลือกแต่ว่าเขาต้องการใส่ ผ้าที่มันนั่นหน่อย โยมก็อยากได้บุญซื้อมาถวายแต่บางทีเนี่ยไม่รู้ เจอร้านค้าที่หลอกต้มเอา นะ ขอบพับหยองแหงเลยคิดว่าเนี่ยดูได้เลย นะ
โอ้ย
โหย
ไม่ต้องบุญหรือบาปละบาปเปรตเลยแหละ
บาปมันแน่นอนในพวกที่ทำเนี่ย
โอ้ย
มันจะต้องตกนรกหมกไหมเพราะอะไรผ้าขนาดก็ไม่ได้มีคราบดำผ่านการใช้งานมาก็เอามารียูสใหม่มีรอยขาด
อ่า อ่า
โอ้ยสีเก่าไม่เหมือนกันด้วยจะให้มันรวมกันได้ยังไงเรา
แล้วมีสามสีด้วยนะนี่พระนะไม่ใช่ธงจะบ้าเหรอ
เออ ใช่ผ้าผ้าไตรจีวรก็ต้องเป็นสีเดียวกันสายคาดก็ต้องสีเดียวกันมีสายคาดก็เก่ามากๆแล้วจะมาใส่ยังไงคุณผ้าสามผ้าผ้าสามสีไม่ได้มาพันต้นไม้นะ
เออ ข้างใน แล้วก็แล้วก็ผ้าแล้วก็นี่ด้วยที่ที่อยู่ข้างในเสื้อสงขออภัยนะซึ่งก็คนไกลวัดสีแดงมาเชียร์อะไรไงเหลืองแดงเขียวนี่เจอวัววัววิ่งขวิดเอานะ
เออเออเออ เออ นั่นน่ะสิ
จิตใจนะความด้วยอะไรอ่ะอ่ะช่วยกันฉันน่ะถามแม่ฉันมาละแม่ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญเด็กวัด
อ่ะ
ฉันถามแม่มันมีเทคนิคการดูแม่แม่นัน
เออ
แม่นันบอกเอาจริงๆนะมันอยู่ที่จิตคนมันมัน
มันดูยาก
มันดูยากเพราะว่ามันเอาผ้าใหม่มาห่อ
ถูก
แล้วมันก็ดันเอาเนี้ยมาแปะอีกทีก็ต้องถามกลับไปที่วัดอ่ะ
แล้วคุณดูสิแพ็กเกจจิ้งอ่ะมันดีมากใครจะไปแกะดูก่อนไม่มีหรอกก็เหมือนถังสังฆทานอ่ะแบบเดียวกันเล่ย
ไอ้กับที่ร้านอ่ะใช่ ใช ใช่พวกนี้จิตใจนะ
เอา ใครทำดีก็ได้ดีใครทำชั่วก็ได้ชั่วแล้วกันนะครับ
ถูกต้องเอามาที่อีกหนึ่งเรื่องงานนี้เป็นดราม่าหนักมากๆเลยมีคนถามว่าเหมาะสมไหมสำหรับมิสแกรนด์เม็กซิโกที่ไปถ่ายภาพแนบชิดกับพระพุทธรูป
อืม ครับ
อืม
คือมิสแกรนด์เนี่ยเขาเป็นเวทีที่มีสีสันคุณณวัฒน์เนี่ยเขาจะจัดประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล
อ่า
สองพันยี่สิบ
อืม
นะฮะ
อ่า
ในเดือนมีนาคมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ่า
อ่ะในเดือนมีนาคมในในประเทศไทยนี่แหละ
คือโยกมาตอนแรกเนี่ยจะไปเวเนนู่นน่ะแกแต่พอดีมันโควิดไงก็เลยย้ายกลับมาเมืองไทยก็แล้วกัน
อ่า ใช่ ยี่สิบเจ็ด มีนาที่โชว์ดีซี
ใช่
ในกรุงเทพมหานครนี่แหละแต่ก็มีตอนนี้เนี่ยมิสแกรนด์ของแต่ละประเทศเขาจะปล่อยภาพไงคุณ
อืม จ้ะ อ่า
ปล่อยภาพปล่อยคลิปเพื่อที่จะประชันกันว่าใครแบบเป็นตัวเก่งหรือยังไงก็คือสู้กันสุดฤทธิ์สุดเดชอะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ของไทยน้องน้ำก็สู้สุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกัน
ใช่
แต่มันมีนางงามท่านหนึ่งนะฮะชื่อว่าแองเจล่ายูเรียมิสแกรนด์เม็กซิโก สองพันยี่สิบ นะฮะ
อืม
กำลังจะบินมาประเทศไทยนี่แหละเธอปล่อยภาพคลิปวิดีโอเว้าสูงเลยนะเป็นชุดว่ายน้ำแบบเว้าสูงอะคุณอ่าเว้าอย่างนี้แหละนะฮะ
เนี่ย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  บอดี้ดีดี
ถ่ายข้างพระพุทธรูปในลักษณะเอามือจับที่เป็นหัวไหล่
อ่านี่ไงนี่ไง
แล้วก็พิงพุทธรูปแบบนี้ด้วย
เอาเอาเอาเท้าด้วยเท้า
ใช่แถมยังวางขาไว้บนฐานพุทธรูปในสระว่ายน้ำของโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งทางโรงแรมนั้นได้ตั้งพุทธรูปอยู่ในสวิมมิ่งพูล
อ่า อ่า
ก็คงไม่ได้ไม่ได้ที่บ้านเราอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
มันก็คงที่เม็กซิโกอ่ะ
เขายังมาไม่ถึงเพราะว่าถ้าเขามาเขาต้องกักตัวก่อนแล้วก็มีคนอธิบายอยู่สองประเด็นนี้ว่าเอาล่ะต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเป็นประเทศเขาเราไม่รู้ว่าเขามากักตัวแล้วหรือยังนี่ต้องออกตัวก่อนถ้าเป็นประเทศเขา
เออ อืม
ก็ต้องยอมรับว่าศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับพระพุทธรูปบ้านเราในต่างประเทศอ่ะบางที่เขาใช้เป็นของตกแต่งจริง
บางที่เอาไปไว้แบบในร้านอาหารอย่างเงี้ย
เอาไว้แขวนหมวกแกฉันไปฉันไปอังกฤษแล้วฉันเจอฉันแบบยังใจหายแต่เราก็อธิบายยาก
ยังยังยังมีในห้องน้ำก็มีจำได้ปะ
เออใช่
ซึ่งฝรั่งเขาก็ไม่รู้เขาไม่ได้มีความเชื่ออะไรแบบแบบเราเนี่ยนะฮะ
อืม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 
ถามว่าเธอผิดไหมหนึ่งพระพุทธรูปสองหนึ่งก็คือไม่ได้อยู่ในวัดคุณ
อ่าอยู่ตรงสระน้ำ
อ่าถ้าถ้าเธอไปถ่ายแบบในวัดสมมติมาประเทศไทยแล้วไปใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายในวัด
อ่า อันเนี้ยสมอันนี้พี่ณวัฒน์ต้องตัดคะแนนอืม
หรือหรือ ใช่หรือในสถานที่ปฏิบัติธรรมอะไรก็ได้
อ่าอ่า
แต่นี่คือเจ้าของโรงแรมเขาเอาไปประดับ swimming pool
อ่า
ซึ่งมันก็หมายความว่าพระพุทธรูปองค์เนี้ย
อืม
ถ่ายรูปได้จับต้องได้
อ่า
และเอาไปตรงสระว่ายน้ำมันไม่ก็หมายความว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงผู้ชายใส่กางเกงว่ายน้ำผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำก็ต้องทำแบบนี้กันแบบไม่รู้จะกี่คนแล้วเพราะว่าเขาประดับอยู่ตรง
อ่า
swimming pool
อืมนั่นแหละอันนี้แหละอันนี้แหละเป็นเป็นประเด็นที่เราไม่ได้ว่าเธอนะแต่มันก็เป็นอีกมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สะท้อนเหมือนกันนะเธอเวลาที่เวลาที่ฉันดูอะไรแบบนี้ฉันก็จะรู้สึกว่า
ใช่ไหม อืม อืม
เมื่อใดที่เราที่เราต้องไปแข่งขันบ้านเมืองไหนอ่ะ
อืมอืม
บางทีเราต้องศึกษาละเอียดแกจำมิสญี่ปุ่นคนหนึ่งที่มาเมืองไทยได้ไหม
ฮะ
นอกจากตัดชุดไทยมาแล้วแม่งร้อยมาลัยได้ด้วยเลยได้คะแนนจากคนไทยไปหมดเลยอ่ะ
เออ ก็ ก็เหมือนแคทด้วยไงแคททริโอนาเกรย์ที่มาได้มงมิสยูนิเวิร์สในบ้านเราอ่ะเขาก็ถ่ายวิดีโอ
เออ เออ
present ในวัด
ใช่
มาเที่ยวเมืองไทย
เขาทำแบบเขาทำการบ้านมาดีอืม
โอ้ยจนแบบจนมงลงในบ้านเราอ่ะ
อ่า
อันนี้เม็กซิโกอาจจะไม่ได้ทำการบ้านมาดีห่รือเขาคิดว่านี่คือสัญลักษณ์ของประเทศไทยและสามารถถ่ายอะไรแบบนี้ได้อาจจะตีความผิดไง
ใช อ่า ก็ใช่ไง ตีความผิดก็แปลว่าไม่ได้ศึกษามาก่อนแค่เข้าใจว่าโอ้
ใช่
อันเนี้ยในเมืองไทยมีก็เลยไปถ่ายมัน
แต่ แต่จะมีผลต่อคะแนนการประกวดหรือเปล่าอันนี้ผมว่าไม่น่าจะมีผลนะ
ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีถึงบอกว่าจริงๆไอ้แบบเนี้ยไม่มีถ้าในบ้านเราอาจจะโดนแต่สำหรับฉันน่ะแต่ถ้าเธอทำการบ้านมาดีกว่านี้เหมือนที่เธอบอกอ่ะ
อืม ครับ อืม
เธอเขาจะได้คะแนนบวก
อืม
เหมือนเหมือนมิสญี่ปุ่นที่เคยมาครั้งหนึ่งอันนั้นก็ได้คะแนนบวก
ฮะ โอ้ยคนคนเถียงกันแบบเสียงแตกสองเสียงเลยคนที่เฉยๆมีเยอะมากนะ
เห็นไหม อ่าอ่าอ่า
เฉยๆเพราะอะไรเพราะบางคนเนี่ยก็ก็จะบอกว่าเออพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ท่านก็ไม่ได้ให้สร้างพุทธรูปบางคนก็จะแบบอิงคำสอนของของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะก็จะบอกว่าเฉยๆแต่บางคนก็บอกว่าไม่สมมาพาควร
อ่า อืมอืม ไม่
เพราะว่าพระพุทธรูปก็คือเหมือนแบบตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำแบบนี้ไม่ได้อย่างเงี้ย
ฉันฉันไม่ได้ตีประเด็นนั้นเลยนะ
อืม
ข้อแรกเลย ข้อแรกเลยเอ่อพระพุทธรูปนี้ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยอยู่อยู่ที่สระว่ายน้ำซึ่ง
อืม อืม
สถานที่มันบอกอยู่แล้วว่าเป็นรูปปั้นสักอย่างหนึ่งนึกออกไหมอันที่สอง
ครับ ฮะ
ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้มองว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะมันไปตีความมันคนละเรื่องแต่ฉันแค่มองว่าถ้าฉันเป็นมิสเม็กซิโกแล้วฉันต้องมาประกวดของไทยฉันทำการบ้านเยอะกว่านี้
อืม ใช่ อืม อืม
แล้วมันจะทำให้ฉันได้คะแนนคนไทยเพราะไงฉันก็มาเมืองไทย
เนี่ย ฉันก็เพิ่งโพสต์ในเพจนะฮะ
อืม
แล้วเขาก็มีคนมาเม้นเต็มเลย
อ่าอ่าอ่า
ก็บอกว่า พุทธเจ้าท่านไม่ถือท่านละวางหมดแล้ว
อืมอืม
อะไรเงี้ยคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะคนที่ไม่รู้จักธรรมะไม่สำนึกบาปหรอกครับ
อ่า
อะไรเงี้ยนะฮะการที่ไปประเทศเขาต้องศึกษาวัฒนธรรมให้ดีบางคนก็บอกเฉยๆบางคนก็บอกว่าไม่ทำการบ้านเลยนะจ๊ะ
อ่า อืมก็แล้วแต่จะตีความนะจ๊ะสำหรับฉันแล้วฉันก็ มองเรื่องนี้อีกมุมหนึ่งอืมอ่ะมาที่อีกหนึ่งเรื่องงานนี้ฉันก็เพิ่งเคยเห็นแล้วงงมากแม่การที่เราอยากจะแบบดูแลเป็นดูดูเป็นทาสแมวเป็นคนรักสัตว์ต้องเอาขนมาติดเสื้อด้วยเหรอเอาจริงฉันเป็นทาสแมวถามใครก็ได้แต่ถ้ามีขนติดเสื้อฉันกรี๊ดมากฉันจะไถออกไป
อืม อืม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  เอออะไรอ่ะ
ฉันแพ้ขนก็คือเรื่องเรื่อง
เจอมันแนะนำสินค้าใน Shopee ขึ้นมา
ใช่ คือจ่าเนี่ยไปแบบเหมือนสไลด์สินค้าใน Shopee บังเอิญไปเจอเขาเรียกว่าขนแมว
อ่าอ่าอ่า
Scottish Fold อ่ะเส้นเล็กมีการโฆษณาว่าเส้นเล็กติดผ้าง่ายมากปัดออกยากยาก
ทำไมอ่ะทำไมต้องให้มันติดผ้า
เออเป็นสกอตที่น่ารักจังเลยก็คือเรื่องเรื่องเนี่ยจ่าบอกงี้ว่าพอขนมันเส้นเล็กนิ่มติดผ้าง่ายสำหรับคนรักแมวหรือไม่ได้เลี้ยงแมวแต่อยากให้คนอื่นมองว่า
อ่าอ่า
เราอะเลี้ยงแมวเพียงเอาไปติดเสื้อเส้นขนเล็กๆติดแล้วออกยากมากแนะนำเลยนะเพื่อให้คนอื่นเอ็นดูแล้วมองว่าเราเป็นคนรักแมวแล้วเขาขายจริงๆนะแกขายเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยซึ่งฉันก็มองว่าจริงเหรอ
อืม คือคือ คือเอามาแบบแปะแปะแปะตามเนื้อตามตัวว่าเราแบบเลี้ยงแมวแล้วก็
ใช่ใช่รักแมวเราเพิ่งอุ้มแมวมา
อย่างนั้นเลยเหรอ
ไปบ้านโจก็ได้อย่างเงี้ยเดินผ่านขนแมวติดตัวแล้ว
เออ
เออ
เอาก็แล้วมันขายได้ไหมมันขายในราคาเนี่ยคุณ
มัน มันขายได้จริงๆห้าบาท
ขนแมวขายในราคาห้าบาท ขนาดก้อนสามคูณสามคูณสาม
มีคนขายจริงซื้อจริงมาแล้วขายไปแล้วสิบสามชิ้นนี่ไงมีคนรีวิวด้วย
เราจะไม่พูดคำว่าบ้าบอนะครับเพราะว่าเราเข้าใจคนที่รักสัตว์ทุกอย่างเกิดขึ้นในโลกใบนี้ได้ทุกอย่างเป็นไปได้หมด เดี๋ยวนี้ชีวิตมันไม่ต้องมีกรอบอะไรแล้ว
ฉันจะ
มีคนเข้ามารีวิวสินค้าบอกว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มารีวิวขนน้องเลยค่ะแม่ค้าน่ารักถามอะไรก็ตอบใส่ใจดีมากเมื่อดูจากโน้ตที่แนบมาได้สีตามต้องการขาวก็มีน้ำตาลก็มีเทาก็มีดำก็มีสีเทาเนี่ยแถมแต่ต้องการพอดีนะอะไรเนี่ยต้องการพอดีส่งเร็วเราเป็นทาสแมวแต่อันนี้ไม่ได้เอามาติดเสื้อผ้านะคะเอามาทำเอามาทำงานขนของน้องๆช่วยให้งานส่งอาจารย์ของเรามีความละเอียดมากขึ้นเอาไปทำงานส่งอาจารย์ส่งอะไรวะ
ไม่ไอ้นี่หรือว่าเวลาเขาทำอุ้ยน่ารักจังเลยแกดูสิอืมลูก
เออ วันวันนี้เป็นวันแห่งแมวด้วยนี่
น่ารัก ใช่ใช่ใช่วันนี้เป็นวันแห่งแมวญี่ปุ่นค่ะ
เออ
เนโกะโนฮินะคะซึ่งก็คือก็จริงๆมันมีวันแมวโลกจำได้ป่ะแต่อันนี้เป็นวันแมวญี่ปุ่นเขานะคะยี่สิบสองกุมภาพันธ์เขาก็จะมีพูดกันถึงเรื่องของของแมวศาลเจ้าที่ถูกตั้งขึ้นเกี่ยวกับแมวอะไรอย่างนี้ของคนญี่ปุ่นนะคะอยู่ในโตเกียวก็ไปกันได้แมวกวักอะที่เราเคยเห็นนะนะคะเป็นวันแห่งแมวของญี่ปุ่นเขา
อืม อ่าอ่า อืม อ่า
ก็ไม่เป็นไร แต่น้องน่ารักจังเลยแต่ฉันไม่เอามาติด
แกแกเข้าไปซื้อยัง
ฉันไปซื้อได้ไงฉันแพ้ขนแมวตายสิ
แล้วต่อไปเราต้องมีขายขนหมาด้วยปะวะ ขายเห็บหมาได้ไหม
ไม่เอาเห็บหมาเดี๋ยวมันกินเลือดเรา
คือแบบ ก็ก็
เห็บหมาไม่ต้องซื้อคนบางคนนิสัยเป็นเห็บหมาอยู่แล้วไม่เป็นไร
เออชอบเกาะชอบเกาะ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ความรักของการเลี้ยงสัตว์อะไรยังไงเราไม่ว่าแหละนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ทำอะไรที่สบายใจก็ทำไป
น่ารักออก ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอ่ะเขาก็ทำได้อ่ะก็ให้เขาทำไปนะจ๊ะ
ถูกต้อง แต่ถ้าแบบขนหมาขนแมวหรือว่าบ้านเบิ้ลเนี่ยมันสกปรกอะไรเงี้ยมันต้องทำความสะอาดบ้านนะคุณนะ
ใช่
ถ้าทำความสะอาดก็ต้องนี่เลย
นี่เลยสปาบ้านต้องสปาคลีนนะจ๊ะมีกลิ่น luxury แล้วก็กลิ่น modern home ค่ะแน่นอนแม้เราจะรักน้องแมวแต่ว่ามันก็จะต้องมีเยี่ยวมีขี้มีเออนึกออกไหมกลิ่นมันก็จะคาวค้าคุ้งนอกจากจะแห้งไวไม่เหนียวเท้าไม่ทิ้งคราบขาวแล้วกลิ่นคาวต่างๆนานานั้นหายเรียบวุฒสุขอนามัยของคนในบ้านนั้นสะอาดปลอดภัยเห็นไหมโควิดก็ต้องดูแลสุขอนามัยก็ต้องดูแลรักหมารักแมวเนี่ยก็ต้องดูแลทำความสะอาดบ้านเจ๊หอมสดชื่น
เออเออเออ อืม ใช่ขอบคุณด้วยนะครับสปาบ้านต้องสปาคลีน
สปาคลี น
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามแบบสดๆครับ ติดตามได้ทาง Facebook TNN Live นะครับ หรือว่าช่องทางอื่นๆ ง่ายๆ โดยการกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ